วันนี้เจ๊ปานถอยสิ่งนี้มาค่ะ นี่เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ ของ SunFord เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะเพื่อนๆ คือเขาแข็งแรงทนทานมากๆ แล้วก็กระชับมือมากนะคะ สามารถชั่งได้ถึง สิบห้า กิโล แล้วก็น้ำหนักของเขาเองเนี่ยแค่ หนึ่ง กิโลกรัมเองค่ะ เขามีโหมดในการชั่งตั้งแต่เป็นแบบกิโลกรัมหรือว่าเป็นออน แล้วก็มีหลายฟังก์ชันให้เลือกนะคะ ความแม่นยำเนี่ย คือดีมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับแม่บ้านที่ต้องชั่งตวงวัดหรือว่ากะปริมาณของอาหารนะคะ ใช้วิธีเครื่องชั่งแบบนี้สะดวกมาก หรือคนที่ต้องแบ่งบรรจุผลิตภัณฑ์อาหารหรือว่าแบ่งสินค้าในการที่จะชั่งเป็นถุงๆหรือว่าแม่ค้าเหมาะทุกคนเลยค่ะ ใครอยากเอามาใช้บ้างนะคะ แม่นยำมาก ใช้ดีแล้วก็ดูแลง่าย เบาบางแข็งแรงทนทานมากเลย อันนี้ เนื้อดีมากเลยค่ะ ใครอยากได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์ค่ะ